มาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนิวยอร์กกันครับตลาดหุ้นนิวยอร์กเปิดทำการในช่วงของเมื่อคืนนี้นะครับหลังจากที่ปิดทำการไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนื่องจากเป็นวันชาติของสหรัฐปรากฏว่าปิดตลาดดัชนีดาวโจนส์นั้นปรับลดลงโดยเมื่อคืนนี้ดัชนีดาวโจนส์นั้นปรับลดลงกว่า 108.75 จุดมาปิดตลาดที่ 17,840.62 จุดขณะที่ดัชนี S&P 500 นั้นก็ปรับลดลง 14.40 จุดมาปิดตลาดที่ 2,088.55 จุดแล้วก็ตลาด NASDAQ นะครับดัชนีก็ปรับลดลง 39.66 จุดมาปิดที่ 4,822.90 จุดการปรับลดลงของตลาดหุ้นนิวยอร์กเมื่อคืนนี้เนื่องจากว่านักลงทุนนะครับได้กลับมาวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการที่ประเทศอังกฤษนั้นได้มีการทำประชามติและผลออกมาว่าจะต้องออกจากกลุ่มสหภาพยุโรปนะครับเนื่องจากว่า มีรายงานนะครับจากธนาคารกลางของประเทศอังกฤษหรือ BOE นะครับได้ออกมาระบุว่าวิกฤตจากเบร็กซิตนะครับอาจจะส่งผลกระทบรุนแรงต่อเศรษฐกิจของประเทศอังกฤษแล้วก็เศรษฐกิจของทั่วโลกนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับนายมาร์ค คาร์นีผู้ว่าการธนาคารกลางของประเทศอังกฤษหรือ BOE ก็ออกมาเพื่อที่จะลดกระแสความวิตกกังวลดังกล่าวนะครับในตลาดการเงินโดยระบุว่าธนาคารกลางของประเทศอังกฤษนะครับก็ยังคงมีความแข็งแกร่งโดยเฉพาะในเรื่องของเสถียรภาพทางด้านการเงินของประเทศอังกฤษนะครับยังคงมีความเข้มแข็งแล้วก็ทาง BOE นะครับหรือธนาคารกลางของอังกฤษนั้นยังคงมีการประสานงานกับธนาคารกลางของประเทศต่างๆนะครับทั่วโลกนะครับเพื่อที่จะติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดเงินอยู่ขณะเดียวกันนะครับตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้ยังคงได้รับแรงผลกระทบจากเรื่องของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่มีการปรับลดลงกว่า 5% ด้วยนะครับเราไปดูความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดน้ำมันกันบ้างครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสหรือ WTI เมื่อคืนนี้ปรากฏว่าปรับร่วงลงกว่า 2.39 ดอลลาร์มาปิดตลาดที่ 46.60 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลขณะที่สัญญาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับก็ปรับร่วงลง 2.14 ดอลลาร์มาปิดที่ 47.96 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับขณะที่สัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้านะครับที่มีการซื้อขายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ในช่วงของเช้าวันนี้ก็ยังคงอยู่ในขาลงอยู่นะครับสำหรับการที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่มีการปรับลดลงนะครับก็มาจากสาเหตุเดียวกันกับตลาดหุ้นของนิวยอร์กเมื่อคืนนี้นั่นก็คือว่านักลงทุนกลับมากังวลเกี่ยวกับเรื่องของผลประชามติของสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะเดียวกันนะครับประเทศผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่หรือประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ไม่ว่าจะเป็นตัวของไนจีเรียแล้วก็ซาอุดิอาระเบียนะครับต่างมีการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันขึ้นมาทำให้นักลงทุนเองกังวลเกี่ยวกับเรื่องของภาวะการผลิตอาจจะมีการ oversupply กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างครับ ตลาดหุ้นเอเชียเปิดทำการในช่วงของเช้าวันนี้ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับนิกเกอิของประเทศญี่ปุ่นเปิดตลาดขึ้นมาก็อยู่ในแดนลบทันทีนะครับตอนนี้ดัชนีลงไปดิ่งกว่าเกือบ500 จุดแล้วนะครับค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับเช่นเดียวกับห้างเซ็งของฮ่องกงแล้วก็เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของประเทศจีนนะครับเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของประเทศจีนเมื่อวานนี้ปรากฏว่าปิดตลาดดัชนีบวกขึ้นมาได้ 17-18 จุดนะครับแต่วันนี้ปรับลดลงนะครับเนื่องจากว่านักลงทุนเองก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจโลกแล้วก็มีการขายทำกำไรกันออกมาขณะที่สิงคโปร์ฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียวันนี้ไม่ได้เปิดทำการนะครับ ในช่วงต่อไปมาเกาะติดกับทางด้านหุ้นอินเทนครับ หุ้นอินเทนวันนี้เราจะไปเกาะติดกับบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนหรือ PS นะครับสำหรับ PS หรือพฤกษาเองนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ประกอบการทางด้านอสังหาริมทรัพย์ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับธุรกิจของพฤกษาเองก็มีทั้งแนวราบนั่นก็คือหมู่บ้านจัดสรรนะครับก็จับกลุ่มตั้งแต่ระดับกลางบนแล้วก็ล่างเลยนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเองก็มีธุรกิจแนวดิ่งนั่นก็คือคอนโดมิเนียมนะครับคอนโดมิเนียมเขาก็มีจับกลุ่มลูกค้าทั้ง3กลุ่มเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับบนระดับกลางแล้วก็ระดับล่างนะครับที่ผ่านมาพฤกษาเองค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในการที่จะทำยอดขายหรือ Pre-sale ไม่ว่าจะเป็นโครงการแนวดิ่งหรือแนวราบอย่างพอสมควรนะครับสำหรับในปี 2559 เองนะครับก็มีมุมมองจากนักวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆนะครับก็ยังมองหุ้น PS นั้นเป็นเชิงบวกอยู่นะครับเรามาดูบริษัทแรกกันนะครับ บริษัทแรกนั่นก็คือนักวิเคราะห์ของบล.ทิสโก้มองว่า PS จะมีการเปิดตัวโครงการใหม่นะครับในครึ่งปีหลังของปีนี้ประมาณ 38 โครงการมูลค่ารวมกว่า 30,000 ล้านบาทนะครับในช่วงหลังของปีนี้นะครับหลังจากที่ในช่วงของ 6 เดือนแรกนั้นได้มีการเปิดไปแล้วทั้งหมด 27 โครงการขณะที่ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ทิเนตี้มองว่าจุดเด่นของหุ้น PS นะครับก็คือมีระยะเวลาในการก่อสร้างเร็วขึ้นนะครับมี Dividend Yield Payout Ratio ค่อนข้างที่จะสูงนะครับประมาณ 50% แล้วก็มีการปรับโครงสร้างธุรกิจเพื่อหารายได้ที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดและมีการแสวงหาในธุรกิจใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็ยังคงมีความมั่นใจต่อการเติบโตของรายได้ของ PS ด้วยนะครับ ขณะที่ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับมองว่าในระยะสั้นนะครับถึงกลางการเติบโตของ PS นะครับในเรื่องของยอดจองซื้อและกำไรอาจจะไม่ค่อยน่าตื่นเต้นมากนักนะครับแต่ PS ก็ยังคงเป็นหุ้นที่มีอัตราผลตอบแทนเงินปันผลที่สูงถึง 7.2% สำหรับปี 2559 ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ RHB นะครับมองว่าหุ้น PS นั้นมี PE ลดลงมาที่ 7 เท่านะครับสะท้อนความกังวลทั้ง 3 ด้านไปแล้วนั่นก็คือว่าการชะลอตัวของโครงการระดับล่างนะครับแนวโน้มการทำกำไรที่ไม่น่าตื่นเต้นแล้วก็การปรับโครงสร้างทางธุรกิจที่คาดว่าจะแล้วเสร็จในปลายปี 2559 มาดูคำแนะนำของบริษัทหลักทรัพย์ทั้ง 4 แห่งกัน ทั้ง 4 แห่งปรากฏว่ายังคงแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่ 32 บาทต่อหุ้นแล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ 29.50 บาทต่อหุ้นครับ เราพักกันสักครู่ครับ